สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วิตาเอ๋ มาค่ะ สวัสดีงากันสวัสดีงา เนี่ยตั้งแต่วันที่ ตัด กับอาเฮีย ช่วยกันตัดมารุม เอามาวางไว้ว่าจะอัดคลิป ยังไม่ได้อัด เหี่ยวมาแล้วเนี่ยอย่าลืมนะว่ามารุมเนี่ยเขาสามารถทำน้ำหมักไล่แมลงเออทำน้ำหมัก เอ่อบำรุงพืชได้เพราะมีไนโตรเจนสูง เนี่ยใบเขาเนี่ยเนี่ยเหี่ยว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 เงี้ย เราก็จะมานั่งตัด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  แล้วเอาไปใส่ในกระถางนู่นกระถางนี่กระถางนั้นเขาสามารถบำรุงพืชได้เป็นอย่างดี เอ่อพวกไนโตรเจนนะบำรุงพวกพืชกินใบจะดีมากเลย เอ็น พี เค ฮะ ไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัส นี่แล้วนี่ งานสวนมีให้ทำทุกวันนะพวกเรานะกลุ่มคนรักการปลูกจะมีงานสวนให้ทำทุกวันเนี่ย โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียพอแล้วเลิก อันนี้พี่ดุยเพื่อนบ้านที่น่ารักให้มา ส้มโอกับหัวปลีแล้วก็พวกมันนะจ๊ะ เราอยากจะบอกทุกคนว่าหัวปลีเนี่ย กินอ่อนๆเราก็จะกินอ่อนๆกันใช่ป่ะแล้วเอาเปลือกพวกเขาเนี่ยมาทำอะไรบ้าง มาทำน้ำหมัก เอาไว้ เอ่อฮอร์โมนหัวปลีน้ำหมักหัวหัวปลีเนี่ย มันคือสามารถทำได้หลายอย่างอ่ะแต่คุณสมบัติของเขาคืออะไรบ้าง เขาสามารถ เร่งดอก ให้ติดดอกออกผลขั้วเหนียวไม่ร่วงได้นะ เออเห็นว่าพอพอฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เลยลองไปอ่านดูคือพวกกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเกษตรอะเขาจะมีงานวิจัยเรียบร้อยหมดเลย แล้วก็ทำแล้วได้ผลด้วยก็ลองไปหาข้อมูลดูสำหรับเรานี่แล้วอะไรที่มันเป็นกอกอมันจะก็แตกกอดี ทำไม่ยากนะถ้าเกิด ถ้าจะทำแบบ เอาสูตรเป๊ะๆก็สามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลใส่น้ำให้ทุ่มๆแล้วก็หมักเอาไว้ หมักเอาไว้สักประมาณสิบห้าวันสามสิบวันแล้วกรองเอาแต่น้ำหนึ่งแก้วกาแฟฟังดีๆนะเราจะไม่ต้องทำให้ดูหรอกหนึ่งแก้วกาแฟแล้วก็ใส่ น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร น้ำขวดใหญ่อะ เอากรองน้ำใส่ หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วก็เขย่าเขย่า ให้เต็มๆแล้วก็รดราดพืชผักต่างๆของเราได้เลยเข้าใจใช่ไหมจ๊ะ อยากให้ทุกคนขยันทำหน่อยถ้าเราปลูกพืชแบบปลอดสารโดยที่เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย จำเป็นมากเลยที่ต้องขยันให้อาหารเขา ให้อาหารพืชเนี่ยยิ่งเลี้ยงอยู่ในวงบ่อซีเมนต์ที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์เห็นปะ จำเป็นมากๆเลยที่เราต้องดูแลเขาอย่างดีแล้วก็ให้อาหารเขาอย่างสม่ำเสมอไม่ให้เขาอดอ่ะ เขาก็จะมีการเจริญเติบโตที่แข็งแรง เท่านั้นแหละ แต่ทีนี้สำหรับคนที่มีน้ำหมักเศษอาหารแล้วไม่จำเป็นต้องใช้อะไรไม่จำเป็นต้องใช้กากน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวไม่จำเป็นเลย ทำยังไงอ่ะเอ้าทำไม มีด้วยเหรอวิธีนี้มีสิจ้าเดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยน้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักเศษอาหารนะมีจุลินทรีย์เต็มหมดมาละทำยังไง โดยที่เราไม่ต้องเปลืองน้ำตาลทรายแดง นี่ไง นี่ เห็นไหมจ้าใส่ไปเลยเนี่ยใส่ให้ทุ่มๆแป๊บเดียวก็หมักใช้ได้แล้วสิบห้าวันก็ใช้ได้แล้ว เนี่ย เห็นปะ แบบนี้นะอันนี้ทำให้ดูคือแทบจะไม่ต้องใช้น้ำตาลทรายอีกต่อไปถ้าเรามีน้ำหมักเศษอาหาร และนี่ล่ะและนี่ล่ะเปลือกส้มโอทำไงเปลือกส้มโอไล่แมลงไงจ้าอันนี้พี่หนุ่ยให้มา เราก็เอาเปลือกส้มโอเราเคยทำให้ดูแล้วนะ ใช่ไหม เราเคยทำให้ทุกคนดูแล้วนะ เปลือกส้มโอเปลือกส้มเปลือกมะนาวเปลือกมะกรูด เออสามารถทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดีก็ไม่มีอะไรก็เอาสารพัดเปลือกส้ม พืชตระกูลส้มเอามาสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลหมักไว้เหมือนกันเลยแต่ทีนี้ถ้าเรามีนี่แล้วแน่ เรามีน้ำหมักเศษอาหารแล้วสบายเลยก็ตักน้ำหมักเศษอาหารนี่แหละมาใส่ แค่นี้แหละแล้วก็หมักเอาไว้ หมักไว้สิบห้าวันเราเป็นคนชอบหมักอะไรนานๆนะ เป็นคนที่ชอบหมักอะไรนานๆเราเป็นคนแบบ คือเรามีน้ำหมักสารพัดน้ำหมักเพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มที่เราเห็นเห็นเนี่ยเราสามารถหมักไว้สิบห้าวันสามสิบวันได้เลย เอาเปลือกกล้วยมาใส่ด้วยกล้วยกล้วยกล้วยเนี่ยเสร็จแล้ว หมักไว้เลย คอยคนก็ได้ อันนี้จะเอาไปใส่ในไหนจะเอาไปจะเอาไอ้พวกนี้เอามาใส่ในนี้ก็ได้ เออ สมมุตินะคือไอ้นี่เราทำให้ดูเราสามารถเอาตักไอ้นี่สักหนึ่งถ้วยเอามาใส่ในนี้ หมักหมักในนี้ก็ได้ เห็นไหม หัวหอมก็เหมือนกันหัวหอมนี่เป็นอะไรที่ สามารถไล่แมลงแล้วก็เร่งรากได้เป็นอย่างดีอุ๊ย อันนี้เป็นเปลือกหอมเปลือกหอม เห็นไหมเห็นเปลือกหอมไหมแกะหอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเปลือกเก็บไว้ห้ามทิ้งนะเปลือกหอมเนี่ย เขาก็จะมีพวกน้ำมันหอมระเหย สามารถช่วยไล่แมลงได้ และที่สำคัญ เขาทำให้พืชผักแตกกอรากเลิกเดินดีมากเลย ทำยังไงก็กรองเอาแต่น้ำเหมือนเดิม <laughs> กรองเอาแต่น้ำมาอย่างเงี้ยแล้วก็ผสมในน้ำเอ่อน้ำขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรเอาแบบหนึ่งแก้วกาแฟฟังเราเราดีๆนะ เออถ้าฟังเราแล้วทุกคนก็จะเห็นว่า ต้นไม้พืชผักต่างๆของเราเนี่ยมันจะสามารถมีการเจริญเติบโตแข็งแรงรากเลิกเดินดีมากเลย เห็นป่ะ ไอ้นี่ของน้องหนวดจำได้ไหม ที่เราเอ่อ ตัดกิ่งปักชำวิธีตัดกิ่งปักชำ peanut butter ที่เราตัด ที่เราทำคลิปอ่ะ ไปย้อนดูเอาละกัน เห็นหรือเปล่าว่าเขาติดรากดีดีเดินดีเนี่ยรากเดินดีนะเนี่ย มัมบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบริเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน เอาละ เราอยากให้ทุกคน ไปติดต่อที่ช่องเดโชสุขอินถ้าอยากได้ต้นไม้อะไรก็แล้วแต่บอนสีไม้ด่างอ่ะน้องหนวดน้องปออ่ะ เดี๋ยวเขาจะไอ้นั่นเองเขาจะตอบมาเองทักถามหาว่ามีพืชชนิดนี้ชนิดนี้ไหมเดี๋ยวเขาบอกเองเพราะน้องหนวดน้องปอเขาขายต้นไม้นะจ๊ะเขามีอาชีพที่ขายขายต้นไม้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นถ้ามาซื้อกับช่องน้อง น้องหนวดเดโชเนี่ยรับรองได้ไม่มี โกงไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะมีตัวตน หลายคนไปซื้อ ในเพจ เอ่อเพจโจรนะมิจฉาชีพอ่ะจ่ายเงินเสร็จมันบล็อกหนีเลยไอ้พวกนี้เลวมากเลยตามจับพวก คือถ้ามันบล็อกเนี่ยเอาเอาบัญชีนั้นน่ะเป็นบัญชีม้านั่นแหละตามไล่ล่าพวกมันแจ้งตำรวจ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแจ้งไว้ก่อน เข้าใจใช่ไหมนี่อย่างเงี้ยตัดกิ่งปักชำต้นที่ตัดกิ่งปักชำอันนี้เป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดนะเนี่ย อันนี้เป็นเพาะจากเมล็ดเนี่ย เนี่ย อันนั้น peanut butter น้องหนวดที่เพาะจากเมล็ด อันนี้อะไรไม่รู้งอกมาเต็มเลย น่าจะเป็น กระสัง กระสือ อันนี้พี่หนุ่ยให้มาเหมือนกันเอามาจิ้ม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 ไว้ติดติดไม่ติดไม่เป็นไร โอ้โหนี่ภูมิใจมากเลย อันนี้เป็นไต้หวันสตรอเบอรี่ที่ตัดกิ่งปักชำที่เราเคยบอกว่าไต้หวันสตรอเบอรี่เป็นอะไรที่ตัดกิ่งปักชำติดยากมาก อันนี้รู้สึกว่าจะได้สองสองกิ่งนะ อันนี้เราได้สองกิ่งนะ เออ ผมภูมิใจมากเลยเราเป็นคนที่จริงๆมันต้องติดตาเสียบกิ่งเสียบยอดตอนกิ่ง ทาบกิ่งอะไรแบบเนี้ยแต่เราไม่ค่อยมีเวลาทำ ถ้าอยากรู้ว่าวิธีทำยังไงไปดูที่ช่องเดโชสุขอิน แล้วก็เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ นี่เป็นจิงจูฉ่ายจิงจูฉ่ายนี่ก็แตกกอดีเห็นไหม เราก็ไปตัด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 เอาไปทำใส่ต้มจืดให้แม่แต่งนงแต่งหน้าไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ บำรุงด้วย นี่ได้ นี่เปลือกหัวหอม เนี่ยถ้าใคร คือถ้าใคร แกะเปลือกหอมแล้วเนี่ยอย่าเอาไป ทิ้งนะ ทุกสิ่งทุกอย่างของพวกเรามันมีประโยชน์มากเลยเหมือนเนี่ยเห็นป่ะ ไอเนี่ยเนี่ยเปลือกเปลือกไข่ไอเฮียให้ต้มไข่กินทุกวันทุกวันไอเฮียเขาจะกินวันละสามฟองใช่ไหมเนี่ยเราก็เอามาทำอะไรเปล่าเอามาหมัก ทำแบบเปลือกไข่หมักก็ได้หรือจะเอาไปโรยๆหวานๆ ใน กระถางก็ได้แล้วแต่ แคลเซียมค่อนข้างสูงทีเดียวเปลือกไข่เนี่ยสูงมากนะ เพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นพืชของพวกเราเขาก็ต้องการแคลเซียมไงนอกจาก เอ็น พี เค แล้วก็ต้องการแคลเซียม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหา ทำขยันทำปุ๋ยสารพัดปุ๋ยแหละเพื่อที่ให้ต้นไม้ได้เอ่อธาตุอาหารหลักครบมา ไนโตรเจนของเรามีเยอะเห็นป่ะพวกนี้จะเป็นไนโตรเจนแล้วแถมสามารถฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินได้ด้วยใบมะรุม อะไรที่มีไนโตรเจนสูงๆคือพวกใบเล็กๆอ่ะใบมะขามเงี้ยใบก้ามปู ใบกระถิน ต้นพืชอะไรก็แล้วแต่ที่มันใบเล็กๆๆๆอ่ะ พวกนี้ย่อยสลายเร็วด้วย แล้วสามารถเอ่อเอาไปทำน้ำหมัก ไนโตรเจนก็ได้ เป็นทั้งน้ำหมักและเป็นทั้งยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินนะคิดดู กินดีมีประโยชน์ด้วยมะรุม อันนี้เป็น ตัดตัดแล้วมาทิ่มๆไว้ ว่าเดี๋ยวก็เอาไป อ่าชะพลู ขยายพันธุ์ด้วยการตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วย อันนี้มั่นใจว่าน่าจะ เดี๋ยวก่อน ที่เราทิ่มเอาไว้ อันนี้เป็นกิ่งของมะนาวเอ่อมะนาว มะนาวทูนเกล้านะที่เราตัดมาหลายกิ่งนะแต่ที่กิ่งสีเขียวยังเขียวอยู่เนี่ยเราก็มั่นใจว่าเขาน่าจะติดรากส่วนนี้แห้งๆไปแล้ว ไม่ติด ไอ้กิ่งนี้ก็เป็นกิ่ง peanut butter น้องหนวดนะเนี่ย ส่วนนี้เป็น เอ่อ อะไรนะ ที่กินแล้วมีสารต้านมะเร็งอ่ะ มันปูเออกิ่งมันปูมาตัดทิ่มๆมาไว้ อุ้ยท้องร้องจอกจอก นี่ก็เป็นเม็ดของ มะม่วงหาวมะนาวโฮ เอามาโรยๆหวานๆไว้เดี๋ยวก็งอกเอง หลายคนยังไม่รู้นะว่ามะเขือเนี่ยเวลาเขาโตมาถ้าเราอยากจะตัดแต่งกิ่งมะเขือ มะเขืออะไรก็แล้วแต่สารพัดมะเขือตัดยอดเข้ามาแล้วมาจิ้มไว้ เราจะได้อีกต้นหนึ่งนะ มือใหม่หัดปลูกยังไม่รู้ ว่ามะเขือเวลาเขาโตขึ้นมาสูงขึ้นมาเราต้องการตัดแต่งเพื่อที่จะให้เขาแตกหลายๆกิ่ง เพิ่มผลผลิตใช่ไหม เออเราก็ตัดพอตัดปุ๊บทิ่มปั๊บเลยเนี่ยเราก็จะได้อีกต้นหนึ่ง แล้วก็มะเขือต้นนี้เป็นมะเขืออะไรก็ยังไม่รู้เพราะว่าเขาไปงอกอยู่ใน ในโต๊ะ ที่วางแผง เอ่อโซโซโซลาร์เซลล์เป็นโต๊ะ โซลาร์เซลล์เล็กๆอ่ะ นั่นแหละคือเป็นธรรมชาติของพืช คือเมล็ดพันธุ์ไหนที่แข็งแรงแล้วก็ ไปหล่นตรงไหนที่มันมีดินมีความชื้น อะไรก็แล้วแต่เขาก็งอกเราก็ไปถอนเข้ามาทิ่มไว้อย่างนี้แหละ แล้วงามดีด้วยพอเห็นเขางามเราก็ตัดยอดแล้วทิ่มเลย อันนี้ก็ตัดแต่งตัดแต่งไปชบาเมเปิลของน้องเมวดีเราก็ตัดแล้วก็ไปจิ้มจิ้มทิ่มทิ่มไว้มีตายบ้างเกิดบ้างไม่ต้องเป็นไม่ต้องกังวล คือกิ่งไหนที่เรา ตัดทิ่มทิ่มไปแล้วมันตายบ้างเกิดบ้างไม่ต้องไปซีเรียสอันไหนตายก็ทิ่มใหม่แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรที่ ต้องซีเรียส คือมันไม่มีอะไรที่มันแน่นอนนะเราไม่มีพวกเราจะไม่มีเครื่องมือวัดค่า พี เอช ของดินเข้าใจป่ะ เราไม่มีเครื่องมือที่จะมาวัดค่าของ พี เอช ของดิน เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตเอาเองต้นกระถางต้นไม้ที่สมมติอันนี้อันนี้ ไม่เอาละถอนออกอันนี้ดินแสดงว่าไม่เป็นกรดเป็นด่างเหมาะมากที่จะตัด ตัดเอานู่นเอานี่มาปักชำ เอาดินเก่าพูดกันง่ายๆคือเอาดินเก่ามาตัดปักชำเนี่ย พวกนี้ เราว่า เขาไม่เป็นกรดเป็นด่างเพียงแต่เขาจืดไปแล้ว คือถูกถูกพวกพืชผักต่างๆเขาดูดกินไปหมดแล้วธาตุอาหารก็หมดแล้วสมมติเราไม่เอาแล้วถอนออกมาเนี่ย เรามีเยอะแล้วไงแต่นี่เราตอนนั้นเราทำคลิปให้ให้ดูว่าขยายพันธุ์ยังไงก็คือแค่ตัดกิ่งมาก็ทิ่มแค่นั้นเองเอาข้อให้จมดินเพราะว่า ข้อของพวกเขาเนี่ยรากมันจะงอกตามข้อ ชะพลูนี่กินดีแคลเซียมก็เยอะถ้ามีเยอะๆก็เอาไปทำปุ๋ยโอ้ยพืชผักของพวกเราเนี่ยสามารถทำปุ๋ยได้เป็นอย่างดีเลยเข้าใจปะ ยิ่งเราปลูกแบบปลอดสารนะไม่ต้องห่วงเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะสามารถ ไอ้นี่ได้เลยเอามาทำปุ๋ยได้หมดถ้าเรากินไม่ทัน อันนี้ก็ โรยไว้หวานๆไว้ ยี่ไม่ใช่แมงลักชอบกินอะไรก็ปลูกนั่นแหละ อันนี้เป็นแมงลักที่เราตัดยอดมาปักชำพวกนี้ตัดยอดปักชำได้นะแมงลักโหระพายี่รากะเพราพริกได้หมด เนี่ยอย่างเงี้ยเอามาปักไว้เด็ดเด็ดยอดมาแล้วก็มาทิ่มไว้ อันนี้ก็ผักแพรวผักแพรวสะกดดีๆนะพวกเราทำช่องนะต้องจำไว้ว่าพวกเราเป็นสื่อ ถือว่าเป็นสื่อนะและเป็นบุคคลสาธารณะด้วยที่ทำช่องเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาจะสะกดภาษาไทยสะกดให้ถูก เข้าใจป่ะอย่างผักแพรว กะเพรา กะเพรานี่ยังเห็นคนสะกดผิดเยอะมากเลย กะเพราที่ถูกต้องก็คือกอไก่สระอะสระเอพอพานรอเรือสระอาอันนี้คือถูกต้องตามพจนานุกรมไทยเลย ผักแพรวก็ต้องเป็นแพรวสระแอพอพานวอแหวนเมื่อก่อนเราก็ยังไม่ไม่รู้อะ ยังไม่เข้าใจพอมาทำช่องเองเนี่ยพวกเราถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะนะ เพราะฉะนั้นภาษาไทยของเราจะต้องถูกต้อง อันนี้จะเอายังไงจ๊ะ จะเอายังไงดี หืม อันนี้เป็นอะไรรู้ไหม เมล็ดของ เอ่อส้มจี๊ด ที่เราเพาะไว้แล้วเขางอกมาเยอะแยะแล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งเข้าไป เห็นป่าวว่าเมล็ดพันธุ์ไหนที่แข็งแรงเดี๋ยวเขาจะงอกมาเองแล้วติดดอกแล้วอันนี้ อันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่ ที่เราหว่านๆเพาะๆไว้ เหลือเหลือมาเท่านี้ นอกนั้นก็โดนพี่หอยทากแกกินไป นี่ติดดอกแล้วอันนี้เป็นกิ่งกิ่งนี้ติดดอกเนี่ยเป็นกิ่งที่ตัดตัด มาปักชำนะตัดจากต้นนี้ไปปักชำนะ พริกก็ตัดปักชำได้ตัดยอดปักชำได้ อืม โอ้ยน้องหนวดเป็นไงน้องหนวด นะ ของเราหว่านไว้ขึ้นมาเต็มไปหมด อายุมากแล้วนะเนี่ยต้นนี้ของน้องหนวดเนี่ยมะเขือยาวมันเนี่ย ละเป็นปีๆแล้วที่เราตัดแต่งบ่อยๆที่เขาออกลูกดกๆให้เรากินเห็นป่ะ เนี่ย เออเนี่ยอายุเขามากแล้วนะเขาก็ยังพอแบบออกมาให้เรากินได้อยู่เรื่อยๆ แต่เดี๋ยวเราพออายุ คือเขามีวันหมดอายุไขอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้อง เอ่อพอหมดอายุไขแล้วก็ปลูกอย่างอื่น เห็นปะ น้องหนวดเนี่ย เป็นไรหงิกหงิกงอจ้าไม่สบายเลย <laughs> พวกเราปลูกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรง ทำไปจนกว่าร่างกายมันจะฟ้องเองอ่ะเข้าใจใช่ไหม คนรักกันพวกเรา อายุพวกเรามันมากขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ยังไงก็ หนีไม่พ้นเกิดแก่เจ็บตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพวกเราจำเป็นต้อง ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ นี่ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์เดี๋ยวก่อนมีอยู่ต้นหนึ่งโดนหอยไปกินแล้ว นี่นี่ตรงเนี้ย โดนหอยถอนรากถอนโคนเลยนะ เอออันนี้ของน้องบีนะช่องบีบีปลูก ปลูกผักนะแตกมาแล้วเห็นปะ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นไอ้นั่น อันนี้ อันนี้เป็นบอล บอลหวานของน้องบีอยู่นู่นเอ่อ เอ่ออะไรนะ ขมิ้นขาวตายแล้วเลอะเทอะงามไหมจ๊ะ ของน้องบีช่องไม่บีปลูกผักอันนี้เป็นบอลหวาน ออดิบ โชนทูน เออเอามาปลูกเอามาจิ้มไว้ด้วย เนี่ยของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ ไอเฮียเพิ่งจะมาเก็บอันนี้ไป ยี่หร่า ยี่หร่าตอนนี้ใช้ยี่หร่าแทนกระเพราหอมดีนะจ๊ะ นี่ไงนี่ที่เป็น เอ่อ กิ่งของ ของมันปูตัดทิ่มๆ เนี่ยอันนี้หลายคนก็ยังไม่รู้นะว่าตัดปักชำได้ เนี่ย มะยมเนี่ยกิ่งมะยมเนี่ยตัดไปปักชำทิ่มๆก็ติด อันนี้ peanut butter ของน้องหนวดที่เพาะจากเมล็ด ฟูหมักหมักฉ่อยของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ให้มาเราก็จะพยายามทำอะไร ทำให้เนี่ยต้นนี้เอาไว้ให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ หมักฉ่อยคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ให้มา เห็นปะอืมอันนี้ก็ใช่ อันนี้ฟ้าทลายโจรนี่อยากให้ทุกคนหามาปลูกมากเลย เพราะอะไรป่ะอุ้ยพริกพริกพริก อันนี้เวลาเจ็บคอนะกินยอดหนึ่งอ่ะ กินกินเด็ดเอามากินเลยเคี้ยวเคี้ยว เด็ดยอด แล้วก็เคี้ยวเคี้ยวอันนี้แก่แล้ว ปล่อยให้เขาโรยไว้โดนดินตรงไหนเดี๋ยวก็จะอันนี้ เดี๋ยวเขาจะงอกมาเองปลูกไว้นะเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงได้ อันนี้อันนี้อันนี้พริกเอามาโรยไว้โรยตรงไหนดี ฝากตรงนี้ดีกว่า นี่ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวเขาจะงอกมาเองนะจ๊ะทุกคน สังเกตไหมเวลาเราปลูกพืชอะ เราไม่ได้ไปเพาะไปบ่มอะไรใดๆทั้งสิ้น เลิกแล้วเลิกเพาะเลิกบ่มแล้วหว่านอย่างเดียว เพราะว่าตอนนี้เราเข้าใจธรรมชาติแล้วถ้าธรรมชาติคือดินสมบูรณ์เมล็ดพันธุ์แข็งแรงเดี๋ยวงอกมาเอง ง่ายมากเลยการ เพาะปลูกของของเรามันไม่ไม่มีอะไรยุ่งยากต่อไปละ นี่ส้มอะไรยังไม่รู้เลยโตดีดี อันนี้ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น นะจ๊ะ นี่โสมไทย กินแล้วบำรุงกำลังดีดีอยากให้ทุกคนหามากินตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วย อันนี้ก็ต้องหามาปลูกมะรงมะรุม หนานเฉาเว่ยนี่ก็ใช่ ตัดกิ่งปักชำติดง่ายเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงให้หมดบ้านเราอ่ะมีต้นมงต้นไม้ต้นพืช สามารถทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดี ทำสวนมีงานให้ทำทุกวัน เห็นปะแค่นี้เอง คือถ้าใครฟังเราตั้งใจ ตั้งใจฟัง สำหรับคนรักการปลูกนะก็จะได้ความรู้ ที่เราแนะนำไปนะคือเราไม่ได้มาสอนแต่แนะนำเพราะว่าบางบ้าน อย่าลืมว่า สภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันภูมิอากาศไม่เหมือนกัน ดิน แต่ละที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราจะแนะนำให้ได้เท่านั้น เออ วัสดุปลูกก็แตกต่างกันไป นี่เดี๋ยวเราจะมานั่งตัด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 นะจ๊ะ มีงานให้ทำทุกวัน มีความสุขด้วย ทำนู่นทำนี่ทำนั่น มันเป็นธรรมชาติบำบัดได้เป็นอย่างดี ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งตัดอย่างนี้ก่อน หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ดูแลสุขภาพให้ดีๆ ชีวิตพวกเรามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงวันที่หมดอายุไข ไปเลยเด้อทำงานต่อ แค่นี้นะ